สมหวังกองนี้น่าจะดีลกับคนที่เจ้าชู้ คนที่ไม่รู้จักพอ แล้วก็คนที่ยังไม่หยุดที่ใคร แต่ถามว่ากองเขาก็แอบสืบแอบส่องชีวิตคุณนะแต่เหมือนเขามีภาระอะไรบางอย่างที่ต้องทำแล้วมันต้องทำก่อนนะ มันมาโฟกัสเรื่องคุณไม่ได้ มาโฟกัสเรื่องความรักไม่ได้นะณตอนนี้นะเขาไม่มีความสุขหรอกนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทะเลาะกับคุณไป แต่ดูแล้วเขามีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาต้องพักเลือกคุณไว้ก่อน แต่ถามว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงก็ส่องอยู่ อาจจะดีลกับชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู King of Wands อะธาตุน้ำก็ได้ มีทั้งธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินธาตุดินไม่มีค่ะโทษที อ่ะ มีดินดิ Page of Pentacles ดินไฟน้ำนะ ลมก็มาเอาครบหมดทุกธาตุแหละธาตุลมก็มา Nine of Swords อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในร่างเด็ก เอยอาจจะเป็นเด็กที่อยู่ในร่างผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นเด็กเลยก็ได้นะคะ <coughs> เป็นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้อ่ะเขายังไม่พร้อมหรอก ดูแล้วคนคนนี้นะแล้วเขาก็อาจจะเจ็บเพราะว่า <coughs> เขาอาจจะคุณอาจจะเจ็บเพราะเขาหรือเขาอาจจะเจ็บเพราะคุณ เพราะเขายังไม่เลือก ความรู้สึกของเขาเขามองว่าคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออ นั่นแหละ มีตัวเลือกเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเจ็บปวดกับการกระทำของคุณ แล้วก็เขาก็เลย นิ่งในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็ ไม่ทำอะไรก็ได้แต่รอ ได้แต่สืบแต่ส่องไม่ได้รอหรอก ได้แต่สืบแต่ส่อง คุณทางออนไลน์ โซเชียลพวกเนี้ยมันมีไหน อยากจะส่งข่าวมา แต่ก็รู้สึกว่า เขาอาจจะติดต่อคุณมาแล้วก็ได้นะกองนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น สักเท่าไหร่ เพราะว่าคนคนนี้เขายังไม่ลงเอยที่คุณอ่ะ คุณก็ยังเจ็บปวดกับคนคนนี้อยู่เหมือนเดิม อันนี้เป็นความรู้สึกเขานะ เออ ไม่ใช่คุณเขาเนี่ยก็ยังเจ็บปวดกับความรู้สึกนี้อยู่นะ โอเค ประมาณนี้ กองหนึ่งสมหวังกองสองไม่สมหวังยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้อะไรแค่แบบส่องกันไปส่องกันมาอยู่อย่างนี้นะคะ พยายามอยากจะส่งมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดติดต่อไปแล้วล่ะ ส่ง message ไปแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังนิ่งอยู่นะคะ แล้วก็ ยังรู้สึกเจ็บอยู่นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายวันนี้ pick a card ในหัวข้อสั้นๆ เล็ก ๆ นะคะเขาอยากได้คุณคืนไหมกองสองก็คือยังไม่อยากเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี อาจจะคนที่โปรไฟล์ดีก็ได้นะคะเลยมีคนเข้าหาเขาเยอะพอสมควรนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาเนาะคนมันจะใช่น่ะ ต่อให้ใครก็ตามมีตัวเลือกมากมาย สุดท้ายแล้วคนที่ถูกเลือกก็คือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริง ๆ และเป็นคู่ของเขาจริง ๆ ก็อาจเป็นไปได้ แต่บางคนก็เลือกผิดนะ บางทีก็ไปเลือกคู่กรรมเข้ามาในชีวิต แล้วพอหันมาอีกทีอ้าวคู่บุญไปแล้วนะคะ ก็ต้องใช้เวลานานชดใช้กรรมกันกว่าจะหมดแล้วค่อยวนเวียนมาเจอกัน ถึงตอนนั้นก็แบบว่าเป็นแตงเฉาตายกันไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มันก็เกิดขึ้นได้หมดนะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันแบบแปลกประหลาดนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ divine timing ของมันแล้วมันไม่สามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันได้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันใช่เวลาของมันอะมันจะใช่เองแบบว่าคุณแบบว่าไม่ต้องไปนั่งรอ ไม่คุณไม่ต้องไปนั่งคิด คุณไม่ต้องไปนั่งไขว่คว้า คุณไม่ต้องไปนั่งตามหาเลย แต่ส่วนมากบางคนอะเข้าใจผิดนะ ไปใช้เทคนิคนี้ในความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่แล้ว อันนี้ได้เฉพาะคนที่โค้ชพูดเนี่ย ในกรณีศึกษาที่ว่าคุณจะต้องไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ใดเลย หมายถึงว่าคุณเป็นคนโสดที่แท้ทรูแล้วคุณรอคู่คุณอย่างเงี้ย โอเค ใช้ความคิดแบบนี้ได้นะ ใช้แนวคิดแบบนี้ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณไม่ action เลยอะแล้วคุณเป็นฝ่ายชายด้วยอะมันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ถูก คุณจะไปรอให้ฝ่ายหญิง คุณจะผิดจะถูกแล้วรอให้ฝ่ายหญิงเป็นคนเข้าหาคุณไม่ใช่นะคะ ผิด แต่ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายหญิงที่ไปกระทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ ก็ต้องรีบเคลียร์กัน ต้องรีบคุยกัน เปิดอกคุยกัน แต่จะด้วยความอีโก้ด้วยความที่ว่า